รูเบนอโมริมเปิดเผยสาเหตุที่อำลาสปอร์ติ้งลิสบอนเข้ามาคุมทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมกับเปิดเผยถึงเรื่องอนาคตของวิกเตอร์ โยเคเลสกองหน้าตัวเก่งว่ามีโอกาสย้ายเข้ามาร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงเดือนมกราคมนี้หรือไม่ทั้งหมดนี้อยู่ในแป๊ปคุยบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประกาศแต่งตั้งรูเบนอโมริมเข้ามาคุมทัพแทนเอริกเทนฮากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเว็บไซต์ของปีศาจแดงใช้คำว่า Head Coach นะครับแทนที่จะเป็น Manager เหมือนกับยุคเอริกเทนฮากนั่นทำให้ทาง รูเบนอโมริมนะครับจะกลายเป็น Head Coach คนแรกของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งบทบาทหน้าที่โดยบทบาทของอโมริมนะครับน่าจะโฟกัสไปที่เรื่องในสนามเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกซ้อม การวางกลยุทธ์ต่างๆนะครับในแต่ละเกมแล้วก็วางระบบการเล่นของแมนยูไนเต็ดนะครับให้มีความดุดันแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานที่ดีโดยเฉพาะการลุ้นพื้นที่ไปลุยศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเป็นหลักครับส่วนเรื่องนอกสนามนะครับคงเป็นหน้าที่ของโอมานเบอราดาแดนแอชเวิร์ดรวมไปถึงทางเจสันวิลค็อกนะครับเป็นผู้ดูแลแล้วก็จัดการแล้วก็ทำให้ทางอโมริมนะครับโฟกัสในการทำงานข้างสนามอย่างเต็มที่ครับ โดยทางอโมริมนะครับจะเซ็นสัญญาคุมทีมปีศาจแดงไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมกับออปชั่นนะครับในการขยายสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีหากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยทางอโมริมนะครับจะเข้ามาทำงานกับทัพปีศาจแดงนะครับเป็นวันแรก สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็จะเป็นการคุมทีมนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด แล้วก็ ครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะครับที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือไปนั่นเองครับ การมาของอโมริมนะครับทำให้เขาเป็นกุนซือรายที่สิบนะครับหลังจากที่ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับอำลาทีมไปเมื่อปี สองพันสิบสาม ซึ่งอโมริมได้เปิดเผยนะครับหลังเกมที่เอาชนะเอสเตย่า ห้า ประตูต่อหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับว่าตอนแรกก็วางแผนที่จะอำลาสปอร์ติ้งลิสบอนหลังจบฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่าทางปีศาจแดงได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาพอดีเพราะต้องการหากุนซือคนใหม่เข้าไปคุมทีมแทนเอริกเทนฮากนะครับซึ่งตัวเขาก็มีการบอกปีศาจแดงนะครับว่าต้องการที่จะเข้าไปคุมทีมในฤดูกาลหน้าได้หรือไม่นะครับแต่ว่าทางปีศาจแดงตอบมาเสียงแข็งเลยนะครับว่าต้องการตัวเขาตอนนี้หรือถ้าเขาตอบปฏิเสธก็จะไปหากุนซือคนใหม่นะครับซึ่งทางอโมริมได้ไปพูดคุยกับทางบอร์ดบริหารของสปอร์ติ้งนะครับแล้วก็ทางบอร์ดบริหารของสปอร์ติ้งก็บอกนะครับว่าตอนนี้ทางปีศาจแดงได้ยื่น ข้อเสนอในการฉีกสัญญาเขาเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับหากว่า เขาตอบปฏิเสธตอนนี้เนี่ยโอกาสที่จะเข้าไปคุมทีมแมนยูไนเต็ดในอนาคตแทบไม่มีเลยนะครับดังนั้นเขาจึงตอบตัดสินใจตกลงย้ายเข้าไปคุมทีมแมนยูไนเต็ดนะครับส่วนผู้สื่อข่าวนะครับได้มีการสอบถามว่าส่วนหนึ่งการที่ไปคุมทีมแมนยูเพราะเงินหรือไม่นั้นทางอโมริมได้ตอบคำถามนี้นะครับชนิดที่ได้ใจแฟนผีแดงไปเต็มๆเลยนะครับโดยทางอโมริมเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้นะครับมีหลายสโมสรให้ความสนใจแล้วก็ยื่นข้อเสนอให้กับเขาไปคุมทีมนะครับแล้วก็ข้อเสนอที่ยื่นมานั้นให้มากกว่าแมนยูไนเต็ดถึงสามเท่าเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเขาตอบปฏิเสธไปทั้งหมดนะครับเพราะว่าเขาต้องการที่จะคุมทีมแมนยูไนเต็ดเท่านั้นครับเรียกได้ว่าปากหวาน รับทีมใหม่เลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับอโมริมยังเปิดเผยนะครับว่าจะไม่ดึงอดีตผู้เล่นของสปอร์ติ้งลิสบอนไปร่วมทีมปีศาจแดงในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่าเขาให้ความสนใจที่จะดึงตัววิกเตอร์โยเคเรสนะครับกองหน้าตัวเก่งที่ทำไป ยี่สิบ ประตูจาก สิบหก นัดในฤดูกาลนี้ไปร่วมทีมรวมไปถึงตรินเกาปริจอมพิวด้วยนะครับซึ่งหากแมนยูไนเต็ดต้องการโยเคเรสจริงๆนะครับคงต้องรอถึงช่วงจบฤดูกาลซึ่งค่าตัวของหัวหอกทีมชาติสวีเดนนะครับอยู่ที่ราวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับต้องบอกว่าฟอร์มแรงแบบนี้แมนยูควรที่จะซื้อมาล่าตะข่ายในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับเพราะว่าสถิติการยิงประตูของเขาเด็ดเหนือกว่าลัสวูดฮอยลุนรวมไปถึงทาง โจซัวเซิร์กเซ่เป็นอย่างมากครับส่วนโยเคเลสนะครับได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวนะครับที่ถามเขาว่ามีโอกาสที่เขาจะย้าย ไปร่วมทีมแมนยูไนเต็ดตามรูเบนอโมริมหรือไม่นะครับซึ่งตัวเขาก็บอกว่าตอนนี้เขามีความสุข แล้วก็แฮปปี้กับการค้าแข่งกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับแล้วก็ขออวยพรนะครับให้ทางอโมริมนะครับโชคดีกับทีมปีศาจแดงครับ การประเดิมคุมทีมเกมแรกของอโมริมนะครับจะพาปีศาจแดงยกพลออกไปเยือนอิปสวิชทาวน์นะครับของคีรันแมคเคนนาครับอดีตผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของแมนยูไนเต็ดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ครับนี่ก็เป็นแป๊ปคุยบอลที่หยิบยกมาพูดคุยกันนะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ